สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้จะมารีวิวต้นไม้ใหม่เพิ่งซื้อเข้าสวนครับ ต้นนี้นี่ต้นไม้ที่กำลังเป็นกระแสแล้วก็ผู้คนกำลังนิยมณขณะนี้ แล้วก็ขึ้นยานแล้วล่ะ แล้วก็ไม่ลงอีกเลยนะฮะ ก็คือต้นเสน่ห์จันทร์ครับ เสน่ห์จันทร์บุษราคัมอ่าสวยมากๆเลยชื่อก็เพราะนะครับ เสน่ห์จันทร์ก็จะเป็นว่านอีกตัวหนึ่งที่ผู้คนนิยม เสน่ห์ก็คือมีเสน่ห์ดึงดูดอะไรเงี้ย จันทร์ก็คือพระจันทร์อ่าเสน่ห์จันทร์ก็โอ้ชื่อฟังชื่อก็เพราะแล้วเนาะ ก็คือมีเสน่ห์ดึงดูดดุจคืนพระจันทร์วันเพ็ญงดงาม โอ้ฟังชื่อแล้วก็ สดใสมากๆนะ แล้วมาบวกกับตัวบุษราคัมซึ่งเป็นพลอยสีเหลืองอีก ก็ยิ่งทำให้เสน่ห์จันทร์บุษราคัมก็เป็นเสน่ห์จันทร์ที่ด่างเหลืองอ่าเป็นเสน่ห์จันทร์ที่ด่างเหลืองนะครับ สวยงามมากๆเลย ต้องบอกว่าเป็นไม้ด่างอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมมากๆ ส่วนราคาเสน่ห์จันทร์บุษราคัมนะครับ ราคาตามท้องตลาดทั่วไปก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นชิ้นตาเล็กๆ ต้นเล็กๆ ก็หลักพัน หลักพันนะฮะ แต่ถ้ามีใบ ขึ้นไป สอง ใบ สาม ใบ สี่ ใบขึ้นไปนี่ต้องบอกว่าหลักหมื่น อันนี้ที่ผมซื้อมานี่คือ ยี่สิบเค ครับ ยี่สิบเค นะ เค เนี่ยมันจะเป็นศัพท์วิทยาศาสตร์มาจากคำว่ากิโล ซึ่งก็คือ สิบ ยกกำลังสาม หรือว่า เลขศูนย์ สาม ตัวนะฮะ หนึ่งกิโลเมตรก็คือ หนึ่งพัน เมตร อย่างเงี้ยนะฮะ หนึ่งกิโลกรัมก็คือ หนึ่งพัน กรัม ถ้าถ้าเติม K อยู่ตรงไหนก็ขอให้รู้ว่ามีเลขศูนย์ สาม ตัวก็คือ หนึ่งพัน นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ ยี่สิบเค ไม่รู้แพงไหมนะ <laughs> ด้วยความ อยากได้ใครมี <laughs> อยากได้ใครมีเหมือนคนอื่นเขานะครับ ก็เลยเก็บรวบรวมเงินเนี่ยไปซื้อ การซื้อไม้แพงๆเหล่านี้แนะนำว่าให้ซื้อจากคนที่เราไว้เนื้อเชื่อใจได้ หรือไปซื้อที่สวนแล้วก็หยิบจับมาไปซื้อที่สวนแล้วก็หยิบจับมาจะดีกว่าที่เราแบบซื้อออนไลน์นะครับ เพราะว่ามันมี โจรแล้วก็อาจจะอาชญากรรมค่อนข้างเยอะนะครับ คือถ้าเสน่ห์จันทร์บุษราคัมเขาอยู่กันแบบเยอะแบบหลายๆต้นนะ แล้วก็จะมีด่างฮาบด่างเหลืองด่างอะไรเงี้ยสวยมากๆเลยด้วยใบเขาที่เป็นคลุ้มแบบเนี้ยเป็นคุ้มๆเป็นป้อมๆคล้ายๆดวงจันทร์อย่างเงี้ยก็ยิ่งทำให้มันมีเสน่ห์มากๆแล้วเป็นไม้ที่มีกลิ่นหอมด้วยนะฮะคือตามโคนตามลำต้นตามอะไรเขาเนี่ยจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆแล้วก็สดชื่นมากๆเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมถ้าทุกท่านมีกำลังพอซื้อก็อยากแนะนำว่าเสน่ห์จันทร์บุษราคัมนี่แหละเป็นไม้ด่างที่น่าสะสมมากๆอีกตัวหนึ่งนะฮะเพิ่งไปซื้อมานะ <laughs> ไปไปไปรับที่สวนเลยในจังหวัดเชียงรายนี่แหละนะครับไปรับที่สวนเลยแล้วก็โอนเงินกันเรียบร้อยแล้วก็พามาได้ตอนนี้ก็น้องก็เป็นมาอยู่ที่สวน VchaiBlog ละเป็นเสน่ห์จันทร์บุษราคัมอีกต้นที่เอาเห็นไหมด่างอันนี้เขียวแล้วก็เหลืองฮาร์ปเกือบฮาร์ปแต่ไม่ถึงกับฮาร์ปนะครับอันนี้ด่างทุกใบเลยนะอันนี้ด่างทุกใบเลยถือว่าโชคดีหน่อยที่เราเลือกได้อ่ะเราเลือกดูว่าเออถ้าซื้อพวกเสน่ห์จันทร์เนี่ยก็แนะนำให้ซื้อด่างทุกใบเลยนะฮะก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนกระถางเพราะว่ารากเขายังไม่ล้นออกมาส่วนเครื่องปลูกเขาเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นใบก้ามปู เป็นใบก้ามปูหมักนะฮะแล้วเขาก็ใส่มูลมูลวัวลงไปด้วยนะฮะขี้วัวลงไป เขาบอกว่าเลี้ยงมาประมาณสัก ห้าถึงหก เดือนแล้วได้เท่านี้ แสดงว่าไม้ค่อนข้างโตช้าด้วยความที่เขาด่าง ก็จะไม่มีโคลอโรฟิลในการสังเคราะห์แสงถ้าเป็นด่างสีขาวกับสีเหลือง นะฮะชอบมากรักมากๆเลย <laughs> ไม่น่าเชื่อนะเสน่ห์จันทร์บุษราคัมครับผมเอามาโชว์ทุกท่านนะเป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะเมื่อก่อนเนี่ยเสน่ห์จันทร์เหล่านี้คนที่ปลูกได้ก็ต้องเป็นเจ้าขุนมูลนายก็มียศถาบรรดาศักดิ์นะแล้วก็ราคาค่อนข้างแพงแต่ปัจจุบันนี้ใครที่มีกำลังทรัพย์เพียงพอก็สามารถที่จะไปซื้อหามาครอบครองเป็นของเราได้นะจะเลี้ยงเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับส่วนการขยายพันธุ์ก็มีหน่อถ้ามีหน่อก็แยกหน่อหรือถ้าเลี้ยงไปครบสักระยะหนึ่งเราก็เอาใต้ดินจะมีหัวเป็นเป็นยาวๆเข้ามาหั่นเป็นท่อนๆ แล้วก็ไปชำก็เกิดที่เขาขายเป็นชิ้นตากันนั่นแหละนะค่อนข้างแพงเลยวันนี้นำเสน่ห์จันทร์บุษราคัมที่สวน VchaiBlog นะครับมาโชว์ครับผม <laughs> มาโชว์หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านแล้วก็เกิดไอเดียนะฮะว่า ต้นไม้อะไรที่น่าสะสมน่าปลูกหนึ่งในนั้นก็คือเสน่ห์จันทร์บุษราคัมนี่แหละนะครับลาทุกท่านแล้วสวัสดีครับ